อ่ามาดูอาการน้ำเดือดนะครับของเชฟ โรเลสออปต้าคันนี้นะฝาสูบไม่ได้โกงนะ แต่ว่ามันเป็นที่อะไรเราจะไปดูกันครับว่ามันเป็นที่อะไรได้บ้างนะครับ ดูนะเวลาจอดน้ำดันนะครับ ไหลทิ้งนะฮะ เดนออกมานะตามท่อน้ำทิ้งนะครับ นะ อันนี้เราก็ จะรื้อ อ่าดูนะว่ามันเป็นที่อะไรฮะเช็คดูว่าเป็นที่อะไร เราก็จะเช็คดูนะว่ามันเป็นที่อะไรนะ เบื้องต้นเลยนะเราจะทำการ ล้างหม้อน้ำนะฮะล้างหม้อน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำแล้ว แล้วก็มาพูดถึงสาเหตุที่น้ำดันนะครับในเชฟโรเลสออปต้ารุ่นนี้นะครับ เอาเราจะทำความสะอาดก่อนนะ ล้างหม้อน้ำแล้วก็ล้าง ถังพักน้ำอันนี้นะครับ นะลองเปิดเปิดฝา พักน้ำดูครับ นะจริงๆน้ำน้ำไม่ได้ดันนะฮะ แต่ว่าสกปรกมากนะคราบสนิมเขลอะเลยนะฮะ ดูสภาพหม้อน้ำนะครับ สกปรกมากนะล้างคราบสนิมออกให้หมดก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะถอด พักน้ำออกมาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเทมาดูกันครับ คราบความสกปรกนะโอ้โหสนิม ล้วนๆนะโอ้โหเงี้ย อุดตันแน่นอนนะอันนี้เป็นหนึ่งสาเหตุนะ ที่ทำให้น้ำเดือดน้ำดันนะครับ อ้าวแล้วมีอะไรร่วงลงมาดูครับหยิบมาดูหน่อยสิ นี่ไงเป็นสปริงนะ อันนี้เป็นสปริง อากาศของฝาหม้อน้ำนะครับผมหักลงมา ชัดเจนนะครับก็คือว่าฝาหม้อน้ำมีปัญหาด้วยนะครับ ตำแหน่งของวาล์วน้ำก็อยู่ ด้านบนนะหน้าเครื่องนะครับ โอ้โหฮะ สกปรก เครอะ มีน็อต เบอร์สิบสองนะครับถอดออกมานะครับ ดึงท่อแป๊บออกนะท่อน้ำ ไหลกลับนะครับ ร้อนนะระวังร้อนนะครับใช้ครีมดึงได้ไหม ออกมาก็จะเห็นวาล์วน้ำนะครับ หนึ่งตัวนะ ตรงนี้นะครับ ถอดออกก่อนนะเพราะเราจะไล่เอาน้ำเก่าทิ้งออกให้หมดนะครับ เห็นไหมเอ่ยโอ้สะท้อนแสง ยางวาล์วน้ำขาดนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันบวมนะครับ เราล้างกระป๋อง พักน้ำเรียบร้อยฮะ จริงๆแล้วควรเปลี่ยนนะเพราะด้านในมันสกปรกนะเราก็ทำความสะอาดให้ ฮะ ก็ใช้ใช้ได้นะครับผม มันก็จะเปิด เอาน้ำ เปล่าไล่นะทิ้งออกไปนะไอ้น้ำที่สกปรกสกปรกนะเห็นไหมออกมาดำสนิมเขอะเลยนะครับ เปิดไล่ทิ้งออกไปก่อนนะครับ ดูด้านล่างครับดูเห็นคราบน้ำสนิมไหมฮะ ไล่ทิ้งออกไปเลยนะครับ จนกว่าจะใสแล้วก็สะอาดขึ้นมานะครับ วิธีการก็คือเปิดน้ำใส่ถังพักน้ำตรงนี้นะครับ น้ำเริ่ม ใสขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านล่างก็เริ่มใสนะชัดเจนนะครับ ต่อไปฮะเราก็สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทปุ๊บน้ำจะเริ่มวนแรงนะเริ่มวนไหลแรงนะครับ สีสนิมเริ่มมาอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ สีสนิมออกมาอีกแล้วนะ สตาร์ททิ้งไว้จนกว่ามันจะใสอีกอีกทีนะครับผม อ่าน้ำเริ่มใส อ่าใสแล้วนะครับ หลังจากสตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับผม ต่อไปเราใช้ผ่านหม้อน้ำนะครับสังเกต สีหม้อน้ำนะฮะ ดำอีกครั้งนะครับผม โอ้โห นี่อันนี้อันนี้ไล่ผ่านหม้อน้ำนะแล้วก็ผ่านเครื่องอีกทีหนึ่งครับ ชัดเจนนะอันนี้ตกค้างเยอะมากนะคราบสนิม กรดเกลือต่างๆครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นี่ ฝาสูบผุแน่นอนนะครับ หลังจากเราปล่อยเครื่องยนต์ทิ้งไว้สตาร์ททิ้งไว้หรือไล่น้ำทิ้งไว้ประมาณ สิบนาทีนะ เห็นไหมน้ำเริ่มใสแล้วนะครับ อ่า พอมันใสแล้วทั้งระบบแล้วนะเราก็จะประกอบกลับนะ แล้วก็จะไปพูดถึงสาเหตุที่ น้ำดันออกเวลาจอดนะ ครับ อ้าวทีนี้เรามาดู ฝาปิด หม้อพักน้ำนะหรือฝาปิดหม้อน้ำนะของของคันนี้เมื่อกี้ที่เราเขย่า เปิดออกมานะมันจะมีสปริงหลุดออกมาด้วยหนึ่งตัวนะก็คือตัวนี้นะ ลักษณะเขาก็อยู่ตำแหน่งอย่างนี้นะแล้วก็มีตรงนี้ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ นะมัน พูดง่ายๆมันเสียไปแล้วนะ ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดอากาศหรือว่าน้ำนะไหลกลับวนกลับ นะทีนี้มันไม่มีตัวตัวดักอากาศไว้นะ ก็ทำให้น้ำดัน นะ ดันได้เต็มที่เลยทีนี้จอดรถอยู่ ทำให้น้ำดันได้นะอันนี้เราก็สั่งฝาใหม่มานะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะมีวาล์วเปิดปิด นะอันนี้เป็นฝาที่ใช้ได้นะ ทีนี้เราก็จะมาลองดูกันนะเติมน้ำยาให้เรียบร้อยนะแล้วก็ ทดสอบดูนะสตาร์ทเครื่องนะว่า น้ำ จะดันออกมาอีกทีไหมนะฮะเหมือนคลิปตอนแรกๆนะครับ ต่อไปเราก็จะไล่อากาศใน หม้อน้ำนะหรือไล่อากาศหม้อน้ำให้หมดนะฮะในเครื่องยนต์ในหม้อน้ำ โดยใช้วิธีดูดอากาศออกนะครับ ดูดไปเรื่อยๆจนกว่าเข็ม จะไปถึงสีแดงตรงนี้นะครับ เห็นท่อหม้อน้ำนะท่อหม้อน้ำก็จะ รีบ นะ รีบเพราะว่าโดนโดนดูด โดนดูด เนี่ยท่อน้ำ ท่อน้ำ รีบ นะก็โดนอากาศดูด ทำเป็นสูญญากาศนะอากาศก็จะเหลือศูนย์แล้วนะครับ อากาศเหลือศูนย์ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะใช้วิธีดูดน้ำนะ เป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับผม เข้าไปในระบบนะ ก็ดูดไปเรื่อยๆ จนกว่าเข็มที่อยู่ สีแดงตรงนี้นะจนมา สุด ถึงสีเขียวด้านนี้นะครับ แสดงว่าน้ำเต็มระบบแล้วนะ เราจะเติมไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าท่อจะกลับมาอยู่ ลักษณะเดิมของเขานะครับ ก็คือน้ำยาก็จะเต็มนะหรือน้ำยาหม้อน้ำนะจะเต็มนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับว่าน้ำจะถูกดูดกลับไปเรื่อยๆนะครับ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตเข็มแรงดันนะ เริ่มตกลงเรื่อยๆนะครับ สังเกตท่อน้ำนะเริ่มจะบวมกลับมาเหมือนเดิมนะครับ น้ำเริ่มเข้ามาในระบบเยอะขึ้นนะครับ ท่อน้ำเล็กตัวนี้ กลับมา พองตัวเหมือนเดิมแล้วนะ ตัวใหญ่ก็เริ่มเต็มแล้วนะ คือเราเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำแบบนี้นะ ก็ไม่ต้องใช้วิธีสตาร์ทเครื่องไล่ลมหม้อน้ำนะฮะ อ่าเราใช้วิธีดูด ดูดลมออกนะหรือทำสุญญากาศนะก็ใช้ได้นะครับ ส่วนเข็มนะ เมื่อกี้อยู่ตรงจุดสีแดงนะตอนนี้ เริ่มมา ด้านสีเขียวแล้วนะครับก็คือใกล้จะเต็มระบบแล้วนะครับน้ำนี่นะฮะเต็มระบบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะสตาร์ทเครื่องทดสอบกันครับ ระดับน้ำก็อยู่ที่ระดับ max นะครับผม เต็มแล้วนะ เราก็ใช้ฝาใหม่ที่มาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ใช้ฝาใหม่เลยนะครับ เอาสตาร์ทครับ สตาร์ทเครื่องทดสอบเลย เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สัก ยี่สิบนาทีนะแล้วก็มาดับเครื่องดูนะ น้ำเมื่อกี้ดันทะลักปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนอะ ออกมาจะหายไหมนะกับการ ที่เราเปลี่ยน ฝาหม้อน้ำฮะแล้วก็ล้างระบบหม้อน้ำใหม่แล้วก็เติมน้ำยา หม้อน้ำใหม่นะครับ อ่าอันนี้เราก็ จะเร่งเครื่องยนต์ทิ้งไว้นะ นะลองเร่งเครื่องยนต์ทิ้งไว้จนกว่า พัดลมระบายความร้อนจะทำงานนะแสดงว่า ตอนที่พัดลมทำงานแสดงว่าวาล์วน้ำเปิดแล้วก็ ความร้อน อ่าต้องถูกระบายออกนะครับ ตอนนั้นเราก็จะดับเครื่องดูนะว่าน้ำน้ำเนี่ยจะดันออกตรง ถังพักน้ำหรือไม่นะครับ นะ สังเกตนะว่าพัดลม ระบายความร้อน ทำงานแล้วนะ แสดงว่าวาล์วน้ำเปิดแล้วก็ ความร้อนถึงจุด ที่ต้องระบายออกนะแล้วทีนี้นะเราก็จะ ทีนี้เราก็จะดับเครื่องยนต์ดูนะ เหมือนภาพแรกเลยนะเราดับเครื่องแล้วน้ำดันออก ถังพักน้ำฮะเดี๋ยวให้ทีมงานลองดับเครื่องครับ ดับเครื่องยนต์ครับ เห็นไหมครับ น้ำที่ดันออกตอนแรก ไม่ได้ดันเหมือนเดิมแล้วนะฮะคืนนี้ จบแล้วนะเคสนี้นะ เวลาดับเครื่องยนต์แล้วน้ำดันนะฮะ จะจบงบไม่บานปลายครับที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ นะสตาร์ทเครื่องครับ ครับหากท่านใดที่ชอบคลิปนะฮะที่เราทำออกมานะช่วย กดไลค์กดแชร์นะกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยครับ วันนี้เสร็จแล้วครับกับงาน ซ่อม เชฟโรเลตเครื่อง หนึ่งจุดหก นะแก้ไข น้ำดันเวลาจอด นะครับ วันนี้สวัสดีครับผม
Sorry ass D J.